ครับผมสวัสดีครับเช้านี้ก็พามาอัปเดตนะครับเป็ดอี้เหลียงนะ ที่ได้เลี้ยงไว้ก็ตอนนี้ขณะนี้ก็4 เดือนกว่าแล้วนะครับ นะ ตัวโตมากครับ นะ ก็คาดว่าหลังจากผลัดขนรอบนี้แล้วก็น่าจะเริ่มไข่แล้วนะครับตาม ลักษณะของสายพันธุ์เขานะครับคือให้ไข่เร็ว แล้วก็ให้เนื้อ อัตราการให้เนื้อก็ค่อนข้างสูงครับ นี่ฮะใช้เวลา4 เดือน จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มจำหน่ายได้ตั้งแต่3 เดือนแล้ว ถ้าจะเลี้ยงแบบขายเนื้อนะครับ ตัวโตมากครับ นี่ก็ย้ายมาจากคอกที่ เอาไป เลี้ยงที่โรงเรือนนะครับเมื่อก่อนแล้วพอดีฝนมาพายุเข้านะครับโรงเรือนพัง ก็เลยย้ายมาที่ ทำคอกใหม่นะ ก็ลักษณะเด่นๆ จากการที่ได้เลี้ยงเข้ามา4 เดือนกว่าๆเนี่ยก็คือดูหนึ่ง เป็นเป็ดที่ จริงๆแล้วเขาพร้อมที่จะหนีได้นะฮะในวันที่โรงเรือนพัง แต่เขาก็ไม่หนีนะครับ ถ้าคืนนั้นไปกับพายุไปกับสายฝนนี่ก็คงจะต้องตามกันยาวแล้วครับ แต่สรุปคือเช้ามาอยู่ครบทุกตัวนะฮะ คอกนี้เป็นทำเป็นคอกปล่อยกว้างเลยฮะ เป็นลานกว้างนะฮะมีร่มไม้ให้อยู่ นะครับ แต่เนื่องจากว่า ไม่ได้ค่อยเล่นกับเขาครับก็เลยทำให้เขากลัวเรานิดนึงนะฮะในนี้จะมีเป็ดอี้เหลียงแล้วก็มีมัลลาดนะฮะมัลลาดใหญ่ นะครับ ก็ สายพันธุ์เป็ดต่างๆนี้ก็ได้มาจากณัฐวุฒิฟาร์มนะครับผม นะฮะหลายท่านก็สอบถามมาว่าซื้อลูกเป็ดมาจากที่ไหนนะครับ ก็ตอบไปจากณัฐวุฒิฟาร์มนะครับณัฐวุฒิฟาร์มบ้านนกณัฐวุฒิฟาร์มนกกระทา อุบลราชธานีนะครับผม ก็เข้าไปที่เฟซของ น้องเขาได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้มีความนิยมของเป็ดอี้เหลียงค่อนข้างจะสูงครับมีเท่าไหร่ก็หมดนะฮะ การจำหน่ายลูกพันธุ์ค่อนข้างจะ มีความต้องการเยอะพอสมควรนะครับ บรรยากาศป่าไผ่ มีป่าไผ่มีต้นน้อยนามี คะน้าเม็กซิกัน นะคะน้าเม็กซิโกผักชายาผักผงชูรสนะ ตัวนี้นี่เขาชอบกินมากครับแต่กินเยอะไม่ดีนะครับ กินเยอะนี่ทำให้เป็ดขาอ่อนได้เลยนะครับ ควรจะเอามาต้มก่อนแล้วค่อยให้กินนะครับ ชอบมาก เป็ดอี้เหลียงนี่เป็นเป็ดที่กินง่ายนะฮะ นี่ผมเลี้ยงในกระมังในเลี้ยงแหนแดงไว้เขาลงไปกินจนเกลี้ยง <laughs> ชอบมากฮะ ก็เตรียมไว้ฮะ ก็รุ่นนี้ พอเขาเริ่มไข่ก็ไข่ระยะแรกก็จะ ยังไม่ฟักนะครับก็พอ จะทิ้งไว้ในระยะหนึ่งให้สมบูรณ์เต็มที่เราจะเริ่มฟักนะครับ ก็ตอนนี้กำลังสั่งตู้ฟักไข่จากณัฐวุฒินะฮะณัฐวุฒิฟาร์มนกกระทานะครับ ส่วนเบอร์โทรครับดูในคลิป ผัดเผ็ดนกกระทาได้นะครับนะฮะเบอร์โทรเดียวกันนะครับผม เบอร์โทรสำหรับสายพันธุ์ติดต่อสายพันธุ์เป็ดไก่ แล้วก็นกกระทานะครับ ก็ว่าหลังเดี๋ยวให้ผ่านพ้นช่วงการระบาดของโควิด -19 นี่ก่อน นะครับก็จะไปรีวิวที่ฟาร์มณัฐวุฒินะครับ ณัฐวุฒินี่มีทั้ง สายพันธุ์เป็ดไก่ แล้วก็นกกระทานะครับแล้วก็ยัง ทำตู้ฟักไข่ คุณภาพสูงด้วยนะครับทำเองแล้วก็รับซ่อมด้วยนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับในเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้ ที่หน้าปกคลิปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน นะครับผม ไว้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับพอเริ่มไข่ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ